เข้าพรรษาเนี่ย
ครับ
อยากมาเฮ็ดอัน บุญนำว่าซั่น ไปแล้วเด้
โอ้เป็น
เพราะว่าเข้าพรรษาวันที่สิบ
เป็นเลขเข้าพรรษาพอดี
อ่า
อ่าครับมาเข้าพรรษาวันที่สิบ
อ่า
วันที่สิบหกหวยออกเข้าพรรษาพอดีครับ เอฟ ซี ครับผม อืม
อันนี้ก็ฝันเกี่ยวกับอันอ่าพี่ชายคือเก่านะ
ครับโอ
ครับผม
้
พี่ชายเราว่า
อืม
อ่า เข้าพรรษาเนี่ย
ครับ
อยากมาเฮ็ดอัน บุญนำว่าซั่น
โอ้
อ่า เราเอิ้นปู่เป็นหลวงพี่นะ
โอ้ครับครับ
เออ แต่ว่า <laughs> ก็อายุหลายแล้วล่ะ
ครับผม
เพราะว่าเป็น ช่วงนั้น เอ่อยังเป็นน้องเราอยู่นะเออ
ครับผมอืม
เราก็เลยว่านั่น อยากสันอีหยังพระท่าน
โอ
มา
้
อ่า ปู่ก็เลยบอกว่าเอ้า มันสงสัยมันบ่เหมาะสมที่พระท่าน
ครับ
เลยบอกว่าสันเจนะ
อ๋อ
แค่นี้ล่ะ
ครับ
เราอาจจะบ่เข้าใจ
อืม
เราว่าสิเอาอัน ปลาย่าง มาให้
อืม
มาทำบุญน้ำรับเอาน้ำแน่พระท่าน
ครับ
เออ ปลาย่าง
อืม
เสียให้จัก ห้าหกไม้นี่ล่ะ
โอ้
มาถวาย
ครับ
มือเข้าพรรษาน่ะ
อืมปิ้งกันบ่ปู
บ่ปลาย่างอัน
ปลาย่าง
ปลาย่างที่เพิ่นนั่นเสียบเป็นแพร่ๆๆนะ
โอ้
อ่าอ่า มันก็เป็นนั่น เพิ่นสิเอามาจากกัน อ่า บ่หลายดอกจักห้าหกไม้นี่ล่ะ
โอ้
ปลาย่างที่เพิ่นนั่นเสียบเป็นแพร่ๆนะพอสบายจากบ่
ครับผม ครับผมจักครับผม
เออปลาย่างอัน
ห้าหกไม้ว่าติปู
เออห้าหกไม้
อืม
บ้านนี้นั่น มือเข้าพรรษาพุ่นละ จึงสิมา เอ่อจึงสิมาถวายอันว่าซั่นมาบอกไว้
โอ้ครับ
มาบอกล่วงหน้าไว้ว่าซั่น
ครับผมอืม
เออ เราก็เลยว่านั่น เอ่อ อยากกินอยากสันปลาย่างอีหยังว่าซั่น
โอ้
เราก็ย้ำตั้งแต่ปลาย่างนะ
ครับผม
บ้านนี้ ผู้ก็อันเลยว่าเออเอาก็ ที่ทดลองเบิ่งมันก็บ่ได้เป็นอาบัติดอกอันอันที่สันอัน
ครับ
ไอ้ สันเจน่ะสันตามรักษาโรคซื่อดอก
ครับผมอืม
ที่จริงในวงการแพทย์เพิ่นก็สันปลาน่ะ
ครับผมแม่นครับผม
ปลาย่างก็ถูกต้องอยู่แล้ว
มีวิตามินเนาะปูเนาะ
เออวิตามิน
ครับ
ผู้ก็สันอยู่ได้ลางเทื่อมันบ่มีนี่
ครับผมอืม
เพราะว่าอันปลานั้น เพิ่นเฮ็ดเป็นอาหารมาแล้วน้ำกินบ่ได้มันเผ็ด
โอ้ครับผมอืม
บ้านนี้ เราว่าสิเอามาให้จัก ห้า หกไม่ล่ะ
อืม
เราผ่อนบอกว่าเว้าคำเดียว
อืม
เราผ่อนว่าห้าหกไม่
อืม
มาในปู่ก็เลยอัน อ่าหูเมื่อขึ้น
อืม
มาใน พอดีปู่ก็เลยมาแปลความฝัน
อืม
ก็เลยตีเป็น หกแปด
อืม
เพราะว่าปลาย่างนี่ปู่ตีเป็นแปด
โอ้ปลาย่างเป็นแปด ครับผมอืม
<coughs> เพราะว่าปลาย่างมันต้องเป็นแปด
ครับ
เพราะว่านั่นปลานี่
อืมอืมโอ้ปลาปลาเป็นแปดสิ
เออมันน้ำแปด
อืม
บัดนี้ปลาย่างหกไม้มันก็จะเป็น หกแปดตัว
โอ้
เพราะว่านั่น ขันจะยิ่งสามตัวเนี่ยก็สี่บอน ห้าหกแปดมาคือพ่อเท่าไหร่
กะทิแม่นแล้วปู
เออแต่ว่าก็ยังพอได้ยิ่งกันสามตัวดอก
อืม ครับ
บ่เทื่อมันแปลเป็นเนาะไหม
อืมเอา ยันไว้ก่อนสองตัว
เอาเอาเอาเม็ดเดียวไปซะก่อน
ครับอืม
คือ หกแปดนี่แหละ
ครับผมอืม
ไอ้ ไอ้ห้าหกนี่ยังไม่ได้ตัดสินใจเนาะ
โอ้ครับผมยังไม่ตัดสินใจนะครับ
เออห้าหกยังไม่ตัดสินใจได้
ครับผมอืม
แต่ก็ยังปวนตัดสินใจไปอันเที่ยวนั่นล่ะ
อืม
ก็เที่ยวนั้นมันเนี่ยนะของญาติมันก็ตรงความฝันพูดไว้เหรอ
ครับผมอืม
เออปู่ก็
อืมแล้วได้
ชอบที่สี่
อืม
เก้า
ครับอืม
เออ
แมนครับ
เออแต่ว่าคนซื้อสี่เก้ากับสี่หกเท่านี้นี่เพิ่มได้ซื้อถูกกันนี่
ครับผมอืม
เลขเม็ดเดียวนี่ถึงขนาดนี้
อืม
อ่าว่าบ่แม่นจังสิว่าจังได๋เนาะ
ครับผมโอ้กับแม่นปานนี้แล้วปู
แต่ว่าคนส่วนมากลงไปตีย้ายออกจนห้องกากคนเว้ย
<laughs>
นี่แหละเจ้านะก็ เราควรเสียแล้วบ่ถึกหลายงวด
เออครับผมอืม
เพราะว่าปูตัดหางเราไปเที่ยวนึงแล้วเนี่ย
<laughs>
ห้วยเขาบน เขาบนล่างกว่านั้นยังบ่ถึกอยู่
อืมแม่นแม่นครับผมอืมขึ้นอยู่กับบุญอีหลีแหละปู
เออ เที่ยวนั่นน่ะถึกบนล่างวันนี้ยังบ่ถึกอยู่ให้หกศูนย์ออกศูนย์หกยังบ่ถึกอยู่
ครับผมอืม
บาดนี้ให้เก้าหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ให้เก้าหนึ่งอันก็ยังว่าไปขึ้นไปลงน้ำแน่
เออ
แล้วกลับขึ้นมาบอกเนี่ยเฮ้ยมันจะเป็นนั่นโตยังก็ขึ้นออกปุ๊บก็บ่ได้บอกว่าเก้าสองดอก
ครับ
พวกเราคนก็ไปซื้อหกศูนย์ศูนย์หก
อืม
อ่า เก้าสองสองเก้ามันก็ถือบนล่างกันนี่
ครับแม่นครับผม
คันบ่ถือบ่สิส่งเงินมาให้หยังอันคุณแม่ยังก็
เออเออ เออ
อ่าซื้อแล้วน่ะปู่ก็ลืมแล้วอยู่นี่ล่ะนี่
ครับ อืม
นี่เราส่งเงินมาให้หนึ่งพันบาท
ครับ ครับผม
อ่าคุณแม่ คุณแม่สมงามเดือนเด่น
อืม โอ้อ่าอนุโมท
อายุเจ็ดสิบแปดปี
อ่า
สี่มุมเมืองจังหวัดปทุมธานี
อนุโมทนา สาธุบุญนำคุณแม่สมงามครับอีกทีผม
อ่าแต่ว่าคุณแม่เฉลาเนี่ยยังไม่เห็นง่ายนะกับไอ้คุณซื้อว่านาถยาเนี่ยเขาสามตัวตรงเลย
เออ ครับผม
นี่ไง
เออหก สี่
ดวงเรานี่เบื้องเต็มเบื้องเต็มสติงไงเด้อหกข้อ
ครับผมอืมเอาแคปหน้าจอไว้ครับได้สามตัวดีได้ครับพี่ผม
นี่ บางคนมันเข่าสามตัวมันหลายคนเอาดิพ่อไสวที่เข่าสามตัวตรงน้ำปูน่ะ
อืมครับผม อืม ครับอืม
แต่ว่ากับบ่มีได้ยินข่าวว่าตอบกลับมาจังได๋บ่
อืมครับผมอืม
นี่ล่ะอันนั้น
เอา
นี่นี่นี่ซื้อเหล้านี่
ครับผมคือปรารถนาแล้วก็คือ
นัทยานี่ผู้ก็เขียนบ่ค่อยอันถึกดูดิเขียนเขียนพ่ออ่านได้นะ
อืม ครับ
นัตยา โคมคาย
เออ
แล้วไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
โอ้ครับผมอืม
นี่ ตามรายชื่อนี่
อืมเอา
บัดนี้คุณแม่อันอันนี้เราส่งเงินมาพันหนึ่งนี่
อืม
คุณแม่
ครับ
สมงาม เดือนเด่น
อืม ครับผม
สี่มุมเมืองปทุมธานี
นะ
ว่าหันแล้วก็โทรมาหาปู่อันปู่ก็เลยบอกกับเราเนี่ยบัดปู่ก็บ่ยินพ่อไสวมาเนาะ
โอ้ ครับผมอืม
เราถามว่า คุณพ่อไสวกับคุณพุ่งมาแล้วบอกว่าท่าน
อ่า
โอ้ยเพิ่นบ่มาน่ะมันฝนตกว่าสินะ
ครับผมงวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
เออ
อืม
ที่ตัวแดงยิ่งครึ่งอยู่
ครับผมสี่เก้าแดงเก่งขึงอยู่มีโชคมีหมานนำปูครับพี่ผม
เออ อันนี้อันเลขที่ชอบดอก
ครับผมอยากโทรมาดูดวงกับปูกับเบอร์โทรก็ขึ้นให้ครับเอฟ
เออ งวดนี้เลขที่ชอบบ่บอกดอกติเพราะว่ามันบ่มาเอาเลขความฝันนี่ล่ะ
ซี ผม อืม ครับผมอืม
จีเกียมจีเกียมน้อยสีทองมันมาเออจีเกียมก็เป็นเก้าตัว
เออ <laughs> ครับผม
บัดนี้ปู่เราไปเว่าเป็นภาษาภาคกลางเพราะว่าประเทศคนภาคกลางกันเขาฟังออกฟังบอกว่าท่านทำไมอ่ะ
เอ อ เออบ่ถามอีกมันบ่ปูว่าสิดูดวงเมื่ออีบ่เนี่ย
บ่
อ่าครับผมใครอยากจะดูดวงก็โทรมาหาปู่ได้ครับ เอฟ ซี ครับผม อืม
กับปู่ก็ยังว่าอยู่บางครั้งมันก็
ดวงของคุณแม่บุญส่วนนะครับเด้อสามหนึ่งเก้าครับ อ่าดวงอ่าเลขปูปอยคือหกแปดเม็ดเดียวครับ
เน ที่อัน
เอฟ ซี ผมกับฟังละเอียดละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ที่ปูอันถือกันเจ็ดเก้าที่มันออกเจ็ดเจ็ดเก้านี่
อืม อืม
งวดนั้นนั่น
ครับ
ไอ้คุณพุงกับพ่อไสวยังบ่มานี่
อืมแมนครับปูอืม
นี่เลย ปูอันฝันว่าไปอันไปกินนิมนต์ไปวัดพระแก้วนะก็เลยตีกอเป็นเก้า
อ่าสำหรับ อืม
บัดนี้ เจ๊กมันมาเล่นเดียวเยอะเลยมันแล้วเอานั้นมาถวายปู
อ่าโชคมันนำรถเป็นเศรษฐีครับผม
ปูก็เลยตีเจ๊กเป็นเจ็ด มันก็เลยเป็น